นี้
เห็นได้ทุกที่
เห็นได้ทุกที่อยู่ตลอดเวลา
อ่า
ทำทุกอย่างอยู่เยอะมากดูแลตัวเองยังไงจัดสรรเวลายังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็เป็นคนที่โอเคเราก็อาจจะแบบชื่นชอบในการออกกำลังกาย
อืม
นะครับผมแล้วก็โอเคช่วงนี้มีโปรเจกต์ใหม่ๆมาไม่ว่าจะเป็นงานแสดงอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจของเราให้ให้ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับผมก็อันดับแรกเลยคือเป็นคนที่ชื่นชอบในการออกกำลังกาย
ครับครับ ครับ เออ
วันวันหนึ่งที่เห็นเอ่อบนวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าเห็นตาม
ครับ
บี ที เอส หรืออะไรเนี่ยฮะ
<laughs> ถูกต้อง
คือส่วนใหญ่เนี่ยไปออกกำลังกายหมดเลย
ไปออกกำลังกาย
อ่าจะมี routine การออกกำลังกายเนี่ยถ้าว่างจริงๆหนึ่งวันเนี่ยก็จะออกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง คลาสนะครับผมแล้วก็พักกินข้าวเที่ยง
ครับ อืม
นะครับทานอาหารก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง มื้อต่อวัน
จ้ะครับ
จะพยายาม skip อาหารเช้านะครับแล้วก็จะไปเน้นประมาณอาหารเที่ยง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เอ่อเย็นก็จะไม่หนักมาก
ครับ
นะครับผมเพราะว่าเอ่อเราก็รู้สึกว่าการที่เรากินแบบเนี้ยมันมันมันถูกจริตกับเราถูกกับร่างกายเรา
อืม ครับ
ขับถ่ายก็ดีอะไรก็ดีนะครับผม
อืม